โอ้วันนี้ทำอะไรกินกันครับ
พ่อครับเอาถ้วยมาถ้วยมาครับ
ฮะ
เอาเอาอันเพราะว่ากระมังสีดำมาใส่
น้องที่ดำ โอ้ดีนั่นน่ะ นี่นี่ข้ออันนี้อันนี้ผมถ่ายดู
เนี่ยผม ข้างกำลังช้าไข่ ล้างไข่
โอ๊ย โอ้ ว่าร้อนเนี่ยต้องทำแบบ
ก็ห้อนจ้ะ
อ่ะท่องเลยครับ
หนึ่งสอง ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งว่างเป็นของมีค่าทุกคนอดอยากมีมากหนักหนาสงสารบรรดาเด็กตาดำดำข้าวนี้ข้าวต้มทรงเครื่องปลาทอด น้ำจิ้มขอขอบคุณคนทำขอบคุณครับ เฮ้ย
อ่ากินเลยครับตามสบาย